สวัสดีครับอาจารย์ไว้เปิดดวงหมอดูโอป้าครับยินดีต้อนรับสู่ปฏิทินโชคดีปีเสือประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับในเดือนนี้นะครับมีตำแหน่งดาวพุธดาวศุกร์ดาวอังคารดาวอาทิตย์พระเกตย้ายนะครับเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนะครับส่งอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีกันนะครับเกิดความโดดเด่นในเรื่องของวาจาของคุณนะครับผมจะเรียกทรัพย์ได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องพยายามใช้ปากในการพูดเยอะๆนะครับดึงดูดไม่ว่าจะเป็นการปิดการขายการค้าขายพูดกับผู้ใหญ่นะครับเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการนะครับผมในเดือนนี้ดีมากๆนะครับสำหรับชาวราศีเมษราศีมิถุนนะครับมีความเครียดในเรื่องของคู่ครองนะครับมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันนะครับในช่วงต้นเดือนนะครับแต่สักพักก็จะกลับเข้ามาเข้าใจกันเหมือนเดิมได้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาอยู่อาจารย์แนะนำอยากจะให้ค่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับแล้วก็ปรับอารมณ์เข้าหากันนะครับเพื่อให้เกิดความรักที่ดีนะครับสำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงในเดือนนี้นะครับอาจารย์แนะนำให้ตักบาตรทำบุญนะครับแล้วก็อุทิศแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับเทวดาประจำตัวนะครับแล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับคนที่เราเคยเบียดเบียนนะครับเป็นการป้องกันภัยที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้และเป็นกุศลที่ดีเกิดขึ้นกับพวกท่านทุกคนด้วยครับ